รายงานกำจัดเป้าหมายนิรการเรียบร้อย ภารกิจที่โปรเอสสำเร็จ
ทำได้ดีมาก แต่สถานการณ์ของคุณตอนนี้อันตรายมาก องค์กรสั่งการมาว่าให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวตนอำพรางตัวทันที
ว่ามา
ตระกูลฉัตรชัย เมืองชนธานี ชยาวิทย์ลูกชายมหาเศรษฐีอันดับหนึ่ง ตัวตนใหม่ของคุณคือติวเตอร์ส่วนตัวของเขา
รับทราบ ชยาวิทย์ ลูกชายคนโตของเศรษฐีอันดับหนึ่งเมืองเชียงชน นิสัยดื้อรั้นเสเพล ไล่ครูออกไปแล้วถึงเก้าคน ลือกันว่าไม่มีครูคนไหน อยู่ต่อหน้าเขาได้เกินห้านาที มีใครอยู่ไหมคะ ฉันเป็นติวเตอร์คนใหม่ ครูคนที่สิบของคุณ และจะเป็นคนสุดท้ายด้วย
เออ
อุ๊ย
หัตถยาแผนเธอไม่ได้ผลว่ะ
พี่วิทย์ ขอโอกาสฉันอีกครั้งนะฉันรับรองว่าจะทำให้เธอไสหัวไปซะ
น่าเบื่อ
นายคือชยาวิทย์สินะ
หืม
ฉันคือติวเตอร์ที่พ่อคุณเพิ่งจ้างมา ฉันชื่อยานวี จะเรียกฉันว่าครูวี หรือพี่สาวก็ได้นะ ว่าไง
โอ้โห เธอ เธอขึ้นไปแล้ว
ดูท่าทางน่าจะเตรียมตัวมาดี ทำไม คิดว่าทำแบบนี้จะเรียกร้องความสนใจจากพี่วิทย์ได้เหรอฝันไปเถอะ
ขอบคุณสำหรับของขวัญต้อนรับที่นายกับเพื่อนเตรียมไว้ให้ ฉันก็เตรียมเซอร์ไพรส์เล็กๆไว้เหมือนกัน
เธอ
เธอบ้าไปแล้วเหรอทำแบบนี้กับพี่วิทย์ได้ยังไงอะ
ใช่ เธอรู้ไหม คนชั้นต่ำแบบเธอ พี่วิทย์แค่กระดิกนิ้วก็บี้เธอตายแล้ว
เกือบลืมไปเลย ใครรู้เห็นก็มีส่วนนะ
นี่เอ้ยกล้าสาดน้ำใส่ฉันรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร
เย้ย
คุณหนูแห่งหาสกุลกรุ๊ปเพื่อนตั้งแต่เด็กของชยาวิทย์แล้วเกี่ยวอะไรกับฉันด้วย
ขึ้นไปจัดการยายนั่นซะเกิดอะไรขึ้นฉันรับผิดชอบเองนี่เธอจะทำอะไรอะ
ให้ประธานชินภัทรดูหน่อยว่าใครกำลังขัดขวางการเรียนของลูกชายเขาอยู่
เอออืม
เมื่อกี้เสียเวลาไปหน่อย ตอนนี้เริ่มเรียนเสริมกันได้หรือยัง ชยาวิทย์
เธอชื่ออะไร
ยานวี
ดีมาก ยานาวี ฉันจะจำชื่อเธอไว้
สายตาที่ท้าทายของเด็กหนุ่มกลับเป็นตัวกระตุ้นความอยากเอาชนะของฉัน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เขาพยายามทุกวิถีทางเพื่อจะไล่ฉันไป แต่น่าเสียดายที่ไม่เคยสำเร็จ จนกระทั่งวันนี้
พี่วิทย์ ติวเตอร์คนใหม่ของพี่เนี่ยไม่เบาเลยนะ อยู่มาตั้งอาทิตย์หนึ่งทำลายสถิติแล้วอ่ะ
อาทิตย์นี้พี่วิทย์แกล้งเธอไปไม่น้อยเลย ผลเป็นไงบ้างล่ะ เอางูพิษไปวางไว้บนเตียง เธอตาไม่กระพริบด้วยซ้ำ ก็จัดการงูพิษจนขาดสองท่อนเลยขังเธอไว้ในห้องใต้ดิน ตัดไฟและเปิดเสียงสยองขวัญ ปรากฏว่าเธอเอาเบาะมาปูนอน แล้วหลับปุ๋ยซะงั้นน่ะ พี่วิทย์ทำหมดทุกวิถีทาง แต่เธอไม่สะทกสะท้านเลย คราวนี้สงสัยพี่วิทย์จะหมดปัญญาแล้วจริงๆอ่ะ
อืมวันนี้
หืม
วันนี้วันอะไร
วันนี้ฉันจะทำให้เธอไสหัวไปซะ เดี๋ยวมาที่ห้องฉัน มาสอนฉัน
ดูเหมือนว่าบทเรียนของวันนี้ต้องเริ่มสอนอย่างอื่นให้นายก่อนแล้วชยาวิทย์ ชยาวิทย์ ถึงเวลาเข้าเรียนแล้ว ชยาวิทย์
ฉันอาบน้ำอยู่ ลืมหยิบผ้าขนหนูมา วางอยู่บนโต๊ะข้างนอกช่วยหยิบให้หน่อยได้ไหม
อ๊ะ คุณชายคะผลไม้หั่นเสร็จแล้วค่ะให้ฉันเอาเข้าไปให้เลยไหมคะ ที่แท้นายจงใจกะเวลาเอาไว้เพื่อที่จะให้เธอเห็นว่าฉันบุกเข้ามาในห้องน้ำของนายและให้พ่อนายไล่ฉันออกสินะ
ครูวีฉลาดสมคำร่ำลือ ชอบของขวัญชิ้นที่สองที่ฉันให้ไหม
ชอบมาก ในเมื่อคิดจะเล่นละคร ก็ทำให้มันสมจริงสมจังหน่อย งั้น ฉันไม่เกรงใจแล้วนะ ฉันไม่เกรงใจแล้ว
ยานวี เธอรู้ตัวไหมว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่
ข้อหานายยัดเยียดให้เองละครเรื่องนี้นายก็เป็นคนกำกับเองถ้าฉันไม่ร่วมแสดงด้วยคุณชยาวิทย์ก็เสียใจแย่ จะให้ฉันเปลี่ยนผ้าขนหนูให้ไหม คุณชายอยู่ข้างในหรือเปล่าคะฉันเข้าไปนะคะ
อย่าเข้ามา วางไว้ที่หน้าประตู
อ๋ออ๋อได้ค่ะคุณชาย <laughs> งั้นฉันลงไปก่อนนะคะ ใช้ลูกไม้แบบนี้กับฉันน้องชายคิดว่าพี่สาวคนนี้เคี้ยวง่ายนักหรือไง อีกห้านาทีเจอกันที่ห้องหนังสือนะ บทเรียนแรกของนายวันนี้ก็คือ การรู้จักให้เกียรติครูของนาย ครูยานวีหลับหรือยังคะครูยานวีคะ ครูยานวี มีอะไร ครูยานวีคะคุณชายไม่สบายรีบตามฉันไปดูหน่อยเถอะค่ะอ๋ออ๋อ ครูยานวีดูสิคะ ตอนที่คุณชายอายุสิบสามนะคุณผู้หญิงเสียชีวิตทุกครั้งที่เขาป่วยก็มักจะเป็นแบบนี้กอดรูปคุณผู้หญิงไม่แน่นไม่ยอมปล่อยเลยค่ะ
ประธานลินยาครับ ที่นี่คือหนึ่งในตำบลที่ยากจนที่สุดของเมืองชนธานี รัฐบาลเชิญให้คุณมาดูว่าพอจะมีโครงการช่วยคนจนที่เหมาะสมไหม
ไป
พ่อคะหนูขอร้องให้หนูเรียนต่อเถอะนะต่อไปหนูจะต้องประสบความสำเร็จจะหาเงินมาให้พ่อเยอะ
เฮ้ย เรียนไปจะไปมีประโยชน์อะไรนางตัวล้างผลาญฉันเลี้ยงแกมาถึงเวลาที่แกต้องตอบแทนไปแต่งงานได้ค่าสินสอดมาก็ไปให้น้องแกปลูกบ้านแต่งเมีย
ๆหยุดนะคุณตีเด็กได้ยังไงเนี่ย หนูน้อยลุกขึ้นเถอะนะ บอกน้ามาหนูอยากเรียนหนังสือเหรอ ดีจ้ะ หนูอยากเรียนหนังสือนี่เป็นเรื่องที่ดี ต่อไปค่าเล่าเรียนและค่ากินอยู่ของเด็กคนนี้ฉันจะรับผิดชอบเองเธอไม่จำเป็นต้องแต่งงาน อ๋อไม่ต้องคุกเข่านะ วันข้างหน้าต้องเติบโตเป็นคนที่มีความสามารถมีศักดิ์ศรียืนหยัดทะนงตนนี่คือสิ่งที่ตอบแทนฉันได้ดีที่สุดจำได้ไหม
แม่ครับ อย่าไป อย่าทิ้งผมไว้คนเดียว
นิ้วของเขาหักได้ยังไง ไม่ทราบเกิดอะไรขึ้น ถ้าอย่างนั้น ฉันจะไปถามพ่อเขาเอง โอ้อุ๊ย
ก็แค่ไข้ขึ้น ไม่ตายหรอก เวลาของฉันมีค่ามาก วันหลังเรื่องเล็กๆแบบนี้อย่ามารบกวนฉันอีก
ประธานชินภัทรยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะฉันพบว่าชยาวิทย์เนี่ยมีแผลเก่าที่นิ้วก้อยซ้ายมันหักไปแล้วฉันสงสัยว่าเขา
ฉันเป็นคนหักเอง ตั้งแต่แม่เขาจากไป เขาก็เอาแต่ร้องไห้งอแงคอยเซ้าซี้ฉันแถมยังรั้งฉันไว้ไม่ให้ไปไหนฉันงานยุ่งมากฉันไม่มีเวลามาเล่นละครน้ำเน่าพ่อลูกผูกพันหรอกนะแค่หักนิ้วเขาสักนิ้วเจ็บสักครั้งเขาก็จะได้รู้ว่าเมื่อไรควรจะเงียบปาก หลังจากนั้นเขาก็ว่าง่ายขึ้นก็แค่หักนิ้วเดียวไม่กระทบต่อการใช้ชีวิตคุณดูสิตอนนี้เขาก็ยังแข็งแรงอยู่นี่นะ
ประธานชินภัทร คุณคิดว่าคุณคู่ควรกับการเป็นพ่อคนหรือเปล่า
ฉันมีลูกชายหลายคน เขาเป็นคนที่ไม่ได้เรื่องที่สุด ฉันยังอุตส่าห์เลี้ยงเขามานับว่าฉันมีเมตตามากพอแล้วคุยานวีทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีเถอะ เธอเป็นครูคนเดียวที่ยังเหลือรอดอยู่เพราะฉะนั้น ฉันจะให้โอกาสเธอล้ำเส้นได้สักครั้งนี่เป็นครั้งแรกและจะเป็นครั้งสุดท้าย
ชยาวิทย์ ที่แท้พวกเราในวัยเด็ก ก็ไม่ได้ต่างกันเลย พอมองดูแบบนี้ ก็น่ารักดีเหมือนกัน แก้มยุ้ยนุ่มนิ่ม
แม่ครับ อย่าไป
ฉันจะไม่ไปไหน ไม่ใช่แม่ แต่เป็นพี่สาว
พี่สาว อย่าไป
พี่สาวคนนี้จะไม่ไปไหน มา นอนเถอะนะ วินาทีนี้ เขาไม่ใช่คุณชายตระกูลฉัตรชัยผู้โอหังคนนั้นอีกต่อไป เป็นเพียงเด็กหนุ่มที่กำลังป่วย พยายามมองหาที่พึ่งพิง ส่วนฉัน ก็ดูเหมือนจะลืมไปแล้วว่าตัวเองเป็นแค่ครูของเขา ฉันดูแลเขาจนไม่ได้หลับไม่ได้นอน จนกระทั่งเขาหายดี
戏谑的鸟无间，最后一次不敢妥协。谁在看我？谁拉着我？谁推开我？
พี่วิทย์ ได้ข่าวว่าพี่เป็นไข้หนักอ่ะ ไม่เป็นไรแล้วใช่ไหมะ
ไม่ตายหรอก
หายดีก็ดีแล้ว ช่วงที่พี่ป่วย พวกเราก็ไม่ได้อยู่เฉยๆ คิดหาวิธีเด็ดๆไว้จัดการ ครูคนที่สิบของพี่ได้แล้วนะ ดูนี่ เหล้านี่แรงมาก พี่ช่วยหาวิธีทำให้เธอดื่มให้ได้ แค่แก้วเดียวก็พอ พอเธอสลบเหมือด ฉันก็จะเตรียมผู้ชายหลายคนเอาไว้ข้างนอก เข้าไปถ่ายคลิปเด็ดๆไว้ ถึงตอนนั้นพอตัดคลิปเสร็จ พวกเขาก็เสร็จ คอยดูว่าเธอจะร้องไห้ฟูมฟายและไสหัวไปเองไหม
<laughs> ดีสมกับเป็นพี่หัตถยาแผนนี้สุดยอดมาก
ชีวิตคราวนี้สำเร็จแน่
<laughs> เป็นไงบ้างคะพี่วิทย์ แผนนี้ perfect เลยใช่ไหมะรับรองว่าได้แก้แค้นให้พี่แน่ คราวนี้สำเร็จแน่นอน <laughs> อุ๊ย โอ๊ย
หัตถยา ฉันจะบอกเธอไว้ นี่เป็นครั้งแรก ถ้ามีคราวหน้าอีก ฉันจะเอาเศษแก้วพวกนี้ผสมกับเหล้ากรอกปากเธอซะ
พี่วิทย์ พี่เป็นอะไรไป ฉันกำลังช่วยพี่อยู่นะ พี่อยากไล่เธอออกมาตลอดไม่ใช่เหรอโอ๊ยนี่
ไปให้พ้น
พี่วิทย์
ฉันบอกให้พวกเธอไสหัวออกไปให้หมด เดี๋ยวนี้เลย
เอ้ยเอาไป
ไปเร็ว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 
คุณชาย นี่คุณ ครูยานวีไม่เสียแรงที่ดูแลคุณชายจริงๆ คุณชายรู้จักปกป้องครูยานวีแล้ว
ใครใครปกป้องเธอกัน
ชยาวิทย์ ขอบใจนะ
ขอบใจอะไร อย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลย ฉันก็แค่รำคาญพวกเขาเสียงดังขัดขวางการเล่นเกมของฉัน ไม่เกี่ยวอะไรกับเธอเลย
<laughs> ครูยานาวี คุณที่เก่งจริงๆ ในบรรดาครูที่เคยมาทั้งหมด คุณเป็นคนแรกที่คุณชายปกป้องขนาดนี้ ฉันไม่ได้เก่งหรอก ก็แค่บังเอิญได้ก้าวเข้าไปในโลกที่เขาไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้ ฉันก็แค่ใส่ใจเขาเพียงเล็กน้อย แต่เขากลับตอบแทนฉันด้วยวิธีที่เงอะงะแต่หนักแน่น ที่แท้ชยาวิทย์ก็โหยหาการถูกใส่ใจโหยหาความรักจากใครสักคนขนาดนี้เลย จริงสิป้าจัน เมื่อวันก่อนฉันบังเอิญเจอเอกสารของชยาวิทย์ถึงได้รู้ว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกิดเขา งานเลี้ยงที่บ้านเตรียมอะไรไว้บ้างคะ คุณชายน่ะ ตั้งแต่คุณผู้หญิงจากไป ก็ไม่เคยจัดงานวันเกิดอีกเลย นานวันเข้า เขาก็บอกว่าไม่ต้องจัดแล้ว เขาไม่แคร์ค่ะ ไม่ใช่ไม่แคร์ แต่แกล้งทำเป็นไม่แคร์ต่างหาก วันเกิดปีนี้ฉันจะเตรียมเอง โอ้ย เออ <laughs> โอ้ย อืม อ๋อ คุณยานวี ในที่สุดคุณก็กลับมาสักที ตอนนี้คุณอย่าเข้าไปเด็ดขาดเลยนะคะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ พวกเขามากันอีกแล้วทุกเดือน จะต้องมาสักครั้งสองครั้ง บอกว่ามาเยี่ยมคุณชาย แต่จริงๆคือพยายามหาวิธีมาหาเรื่องรังแก ใครเข้าไปขวางก็ซวยกันหมดนะคะ พวกเขา คือใครคะ ก็พวกพี่ๆน้องๆของคุณชายนะคะ ลูกๆของประธานชินภัทรที่เกิดกับผู้หญิงข้างนอกมาก่อน ตอนที่คุณผู้หญิงยังอยู่ก็ เอออุ๊ย ครูคะครูเข้าไปหลบก่อน รอให้พวกเขากลับไปก่อนค่อยเข้าไปนะ
อืมไง
พี่ชนสรน้องชายพี่คนเนี้ย
<chuckles>
หน้าตาไม่เลวเลยนะ
หน้าตาไม่เลวเลยนะ มีดีแค่หน้าตาเท่านั้นแหละ มันก็แค่ขยะ
เฮ้ย
ที่รัก
หืม
เธอรู้ไหมว่าคะแนนสอบเข้ามหาวิทยาลัยของมันได้เท่าไหร่
เท่าไหร่เหรอ
สองร้อยห้าสิบ โง่จริงๆ <laughs> คะแนนนี้กับคนอย่างมันเหมาะสมกันสุดๆไปเลย
อืม
มิน่าล่ะประธานชินภัทรถึงได้ทิ้งเขาไว้ที่นี่ตามยถากรรมที่แท้ ก็เป็นพวกดีแต่รูปจูบไม่หอมนี่เอง
แกเป็นลูกเมียหลวงแล้วยังไงล่ะฮะ ถ้าจะโทษก็ต้องโทษแม่ที่อายุสั้นของแกที่ไม่ได้ให้สมองดีๆมา
เฮ้ยเฮ้ย
ความโง่ก็ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะ
อืม
จริงสิ ได้ข่าวว่าวันนี้วันเกิดแก พวกเราที่เป็นพี่ชายจะไม่เตรียมของขวัญชิ้นใหญ่มาให้ได้ยังไง ทีนี้พี่ชายอย่างฉันบรรจงคัดสรรจากกองขยะมาเชียวนะ ชอบไหม <laughs> เหมาะกับแกที่สุดเลย มา พี่จะเลี้ยงฉลองวันเกิดให้แกเอง ขอให้มีความสุขแบบวันนี้ในทุกๆปี ให้วันเวลาดีๆแบบนี้วนกลับมาหา
อืม อืม
กินส
เฮ้ยิ
กินสิ
เฮ้ย
ฮะ
นี่ มารยาทที่พ่อนายไม่ได้สอนมา
ฮะ
วันนี้ฉันจะช่วยสอนให้ฟรีๆเลย